สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เซเว่น ทู Channel นั่นเองนะผมและวันนี้นะฮะ เซเว่น ทู Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่องศึกตำนานสี่อัศวินหรือว่ากาลวิบัติสี่อัศวินนั่นเองเนี่ยผมกับมังงะตอนที่ หกสิบสี่เท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนนะฮะได้เกิดการต่อสู้ขึ้นนั่นก็คือ การต่อสู้ระหว่างกเวนกับเพอร์ซี่สุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนเพอร์ซี่นะฮะจะไม่ได้เป็นคนสู้เองนั่นเองแต่ก็ได้เพลกาดนี่แหละเข้ามาต่อสู้ให้และเหมือนเพลกาดจะเอาจริงนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยตบกเวนร่วงเลย จนกเวนในตอนนี้เนี่ยถึงกับนอนร้องไห้ตัดมาที่มังงะในตอนล่าสุดมังงะในตอนนี้กเวนนะฮะยังคงนอนร้องไห้ <laughs> มันไม่จริงนะ ทำให้ในตอนนี้ทิสซันกับเพอร์ซี่เนี่ยถึงก็มองหน้ากันเลยแบบว่าอีหยังวะเนี่ยและเพลกานะฮะจึงได้พูดกับกเวนไปว่าถ้าเกิดเธอพูดเล่นกับตัวเองแล้วบอกว่าเธอนะแกร่งที่สุดในโลกจริงๆแต่ว่าการที่เธอต้องกลับมาร้องไห้ฉันคิดว่าเธอนะควรยอมรับในการเติบโตของก้าวและแต่คำพูดเพลกาเนี่ยยังพูดไม่ทันจบเลยนะฮะกเวนเนี่ยก็ได้ปาหินใส่ป้องและจากนั้นกเวนนะฮะก็ได้ดิ้นไม่เอาไม่เอาฉันไม่แพ้ฉันยังไม่แพ้ <laughs> จะแพ้ได้ยังไงกันเล่าก็ฉันน่ะเก่งที่สุดนี่นะบอกตามตรงนะฮะว่าคนละมาดกับป่าเอสเลยว่ะเพลกาที่เห็นนะฮะเพลกาจึงได้พูดต่อไปว่าโทษเถอะนะคุณผู้หญิงฟังผมก่อนได้ไหมเนี่ยแล้วก็ได้โปรดเธอเลิกดิ้นด้วยก้อนหินกระเด็นกระดอนหมดละเพอร์ซี่ที่เห็นจึงได้พูดกลับไปว่าว้าวเพลกาทำผู้หญิงร้องไห้เพลกานะจึงได้พูดสวนไปว่าเดี๋ยวความผิดฉันเลยและเหมือนในตอนนี้เพลกานะฮะจะพยายามพูดกับเกเวนนี่ฉันว่าเธอนะใจเย็นก่อนน่าจะดีกว่า แล้ววันนี้มันวันบ้าอะไรกันฟะเคเคเคงั้นเอางี้ก็แล้วกันมาสู้กับฉันอีกยกหนึ่งโอเคแต่แล้ววินาทีนั้นทิสซันก็เดินมานะฮะทิสซันเนี่ยจึงพูดไปว่าขอพูดเลยก็แล้วกันนะว่าฉันนะไม่ต้องการให้ใครบาดเจ็บและอย่างเลยคือนายนะช่วยเพอร์ซี่ไว้แต่ว่าถ้าเจอกันครั้งหน้าแล้วก็แต่แล้ววินาทีนั้นเพลกาก็ได้พูดแทรกมา <laughs> นี่คือความคิดของอัศวินงั้นสินะและเมื่อสิ้นคำพูดนั้นเพลกานะฮะจึงใช้เวทในการเรียกโล่กับอาวุธเขาและจากนั้นเพลกานะฮะจึงได้กำลังบินจากไปก่อนเขาจากไปเนี่ยเขาก็ได้พูดไปว่าโชคดีแล้วกันเพอร์ซิวัลเพราะว่าครั้งหน้าที่เราได้เจอกันนายจะต้องกลายเป็นเด็กฝึกงานฉันให้ได้ซึ่งเมื่อเพอร์ซี่ได้ฟังเพอร์ซี่นะฮะก็แลบลิ้นใส่เบลและเหมือนเพอร์ซี่ในตอนนี้นะฮะจะยิ้มให้กับเพลกาที่ได้จากไปตัวของเพลกาในตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดว่าจะว่าไปแล้วแผลเรามาแล้วไม่ค่อยบาดเจ็บเลยเกิดอะไรขึ้นกันและเมื่อเพลกาได้ก้มไปดูปรากฏว่าในตอนนี้นั้นพลังของเพอร์ซี่เนี่ยกำลังรักษาให้อยู่ รักษารักษา healing healing แล้วก็ตัดภาพมาที่กเวนตัวของกเวนในตอนนี้นะฮะกำลังร้องไห้ ถ้าเกิดเขาไม่ตอบโต้ฉันแล้วก็ฉันก็ไม่แพ้หรอกมันไม่ยุติธรรมเลยไม่ยุติธรรมเลยไม่ยุติธรรมเอาซะเลย <laughs> มันไม่ยุติธรรมอะเพอร์ซี่ในตอนนี้ได้เห็นนะจึงได้พูดไปว่านี่เธอหยุดร้องได้ปะเนี่ยการจะแพ้ครั้งหนึ่งหรือสองครั้งน่ะไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยสักนิดซึ่งเมื่อกเวนได้ฟังเนี่ยถึงกับทุบดิ้นอย่างแรงแต่ว่าฉันน่ะเกลียดความพ่ายแพ้ทำให้ในตอนนี้เพอร์ซี่เนี่ยถึงงงเลยฮะและเหมือนในตอนนี้ทิสซันนะฮะจะพยายามบอกเพอร์ซี่ว่าเพอร์ซี่อยู่เถอะกูจัดการเองและเหมือนในตอนนี้กเวนนะฮะยังคงร่ำไห้คุณปู่คุณย่าเคยบอกฉันว่าฉันน่ะเก่งที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นแล้วตัวฉันน่ะ แต่แล้ววินาทีนั้นทิสซันก็เดินมาแล้วก็ได้พูดไปว่า อืม คุณปู่คุณย่าเธอน่ะคิดถูกแล้วล่ะกเวน เพราะว่าในวันนี้แล้วตัวเธอนะก็แค่ล้มถ้าเกิดเป็นเกมแล้วก็คงเป็นเพียงแค่ quest ย่อยของวันนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะไม่เป็นไรหรอก เธอน่ะลุกขึ้นนั่งเถอะ เพราะว่าที่นอนอยู่น่ะสกปรก และส่วนตัวฉันคิดว่าเธอน่ะชนะเขาได้แน่ในครั้งหน้า ซึ่งเมื่อกเวนได้ฟังกเวนจึงได้พูดกลับไปว่า ฉันจะชนะเหรอ ทิสซันก็ได้พูดกลับไปว่า อืม เธอชนะแน่ กเวนในตอนนี้ก็เลยพูดต่อไปว่า ฉันเป็นผู้ไร้พ่ายเหรอ ทิสซันในตอนนี้ก็เลยตอบกลับไป อืม เธอนั่นแหละคือผู้ไร้พ่าย และกเวนเนี่ยก็ได้ถามต่อว่า และฉันน่ะเก่งที่สุดหรือเปล่า และเหมือนทิสซันในตอนนี้นะฮะยังคงยอมไม่เลิก แน่นอน เธอน่ะเก่งที่สุด และเมื่อสิ้นคำพูดทิสซันในตอนนี้กเวนก็ได้ลุกขึ้น <laughs> เอาเหอะยังไงซักครั้งนี้น่ะมันเป็นเพราะว่าฉันน่ะผิดพลาดนิดหน่อย และอย่างเลยคือที่เรียวเน็ตน่ะฉันก็ชนะเขามาแล้วครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นในตอนนี้น่ะไม่ต้องไปคิดมากหรอก ยังไงซักการต่อสู้ครั้งนี้น่ะก็ไม่ใช่การต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่งเพราะว่าเจ้าหนูนั่นน่ะเข้ามายุ่งการต่อสู้ด้วยไม่งั้นฉันก็ชนะอยู่แล้ว ซึ่งเมื่อเพอร์ซี่ได้ฟังเพอร์ซี่จึงได้พูดไปว่าฮะเจ้าหนูเหรอ แต่ว่าฉันไม่ได้ต่อสู้ และทิสซันก็ได้ทำมือ อย่าพูดอย่าพูด และเหมือนในตอนนี้ทิสซันนะฮะจะพูดกับเวนต่อ ใช่แล้วล่ะไม่มีใครหรอกที่มาสงสัยในพลังของเธอนะและเหมือนในตอนนี้กเวนนะฮะจะชอบใจใหญ่ <laughs> นายนี่มันฉลาดชะมัด และเหมือนในตอนนี้เพอร์ซี่นะฮะจะบ่นในใจ เฮ้เดี๋ยวก่อนสิ มันคงไม่มีใครที่เลียวเน็ตเหมือนเธอแล้วใช่ไหมเนี่ย จะว่าไปแล้วเจ้าชายทิสซันนั่นจูงม้าพยศอย่างเธอได้ซะอยู่หมัดเลย และเสียงของกเวนก็ได้พูดมา จะว่าไปแล้วไอ้ตัวเล็ก ฉันให้อภัยนายก็แล้วกันนะที่นายเนี่ยต่อยหน้าฉัน เพราะว่าเห็นแก่เจ้าชายทิสซันนะซึ่งเมื่อเพอร์ซี่ได้ฟังเพอร์ซี่จึงได้พูดกลับไปว่า ฉันไม่ใช่ตัวเล็ก ฉันชื่อว่าเพอร์ซิวัลและอย่างเลยคือฉันไม่ได้ขอให้เธอนะอภัยให้ฉันด้วยทำให้ในตอนนี้การเถียงกันเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ว่าไงนะ พูดอีกทีหนึ่งสิ เธอนั่นแหละเป็นเด็กโวยวายและก็ดิ้นกับพื้นทำให้ในตอนนี้กเวนก็ได้เถียงต่อไปว่า กล้าดียังไง ฉันน่ะสิบหกปีแล้วนะ เห็นได้ชัดว่าฉันน่ะโตกว่านาย เพอร์ซี่ในตอนนี้ก็เลยพูดกลับไป ตัวฉันก็อายุสิบหกปีเหมือนกันนั่นแหละ และแล้วภาพของมังงะก็ตัดมาที่อาณาจักรเลียวเน็ต ในตอนนี้นะฮะทั้งสี่คนเนี่ยกำลังยืนรออยู่ และแล้ววินาทีนั้นแลนสล็อตก็ได้พูดมาว่าเพลการ์ดกำลังจากไปจากเพอร์ซิวัลทิสซันและก็เวนแล้วทำให้ในตอนนี้ดอนนี่ก็ได้พูดมา สุดยอดพวกเขาจัดการได้ละแลนสล็อตนะฮะก็เลยพูดต่อไปว่า ไม่ใช่ว่าจัดการได้เหมือนเขาจะหนีไปเองนะและจากนั้นเสียงของนาซีก็ได้พูดมาเพอร์ซิวัลปลอดภัยแค่นี้ก็สุดยอดแล้ว และแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดมา จะว่าไปแล้วนายนะรู้ได้ยังไงกันล่ะ ทั้งที่เราน่ะอยู่ข้างในปราสาทแท้ๆและเหมือนในตอนนี้แลนสล็อตนะฮะจะไม่ได้ตอบแอนเน่ตัวของแลนสล็อตในตอนนี้เนี่ยทำท่ากระวนกระวายทำให้ในตอนนี้นาซีน่ะจึงได้ถามไป มีอะไรงั้นเหรอแลนสล็อตเนี่ยจึงได้ตอบกลับมาว่า มีพลังเวทบางอย่างอยู่ท่ามกลางฝูงชน พลังเวทนี้นะค่อนข้างโดดเด่นมาก และไม่ใช่ของเพลกาดมันน่าแปลก เพราะว่าพลังเวทนี่เดี๋ยวก่อนสิ และเมื่อพูดจบนะแลนสล็อตเนี่ยจึงได้รีบพุ่งตัวไป ทางฝั่งของแอนเน่เนี่ยจึงได้พูดไปว่า เดี๋ยวก่อนสิแลนสล็อตแต่แลนสล็อตในตอนนี้นะก็ได้ตอบกลับมาว่า พวกนายนะไว้เราเจอกันทีหลัง เดี๋ยวฉันจะมุ่งหน้าไปที่ปราสาทก่อนทำให้ในตอนนี้ดอนนี่เนี่ยเสือเหงื่อตกเลย อะไรกันเล่าปวดขี้หรือไงฟะเนี่ยแอนเน่นะฮะจึงได้พูดแทรกมาแลนสล็อตไม่ใช่คนอย่างนายนะ และก็ตัดมาที่สถานที่แห่งหนึ่งนะของอาณาจักรเรียวเน็ต เหมือนในตอนนี้เนี่ยจะมีคนสองคนนะสวมผ้าคลุมอยู่ และเหมือนทหารของอาณาจักรนะฮะจะตรวจเจอเขานะฮะจึงได้พูดไปว่า พวกแกนะเป็นใครกันแน่ผู้ลักลอบเข้าเมืองงั้นสินะถ้าไม่อยากเจ็บตัวแล้วก็บอกมาซะว่าพวกแกนะเป็นใครรวมถึงเปิดหน้าตาและเปิดผ้าคลุมด้วยและจากนั้นคนปริศนาก็ได้พูดตอบกลับมาว่าช่างห่างชั้นนักอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรเลียวเน็ตและอีกคนนึงเนี่ยก็ได้พูดมานั่นสินะมนุษย์พวกนี้กลับพูดอย่างนี้กับพวกเราใช่ฉันรู้ดีว่าในตอนนี้เลียวเน็ตนะมันดูดีกว่าอาณาจักรคาเมลอตฉันว่าพวกเรานะทำงานนี้ให้มันจบก่อนดีกว่านะและเมื่อสิ้นคำพูดนั้นนะฮะผ้าคลุมอีกผ้าคลุมเนี่ยก็ได้พุ่งตัวไปฟุบทำให้ในตอนนี้ผู้คุ้มกันก็ได้พูดไปว่าไอ้หมอนั่นพุ่งตัวไปแล้วแต่แล้วอีกคนนึงนะก็ได้พูดแทรกมานี่ฉันนะจะจัดการพวกนายเองและจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้ท่องเวทบางอย่างความโกลาหลที่มอบให้แก่ชีวิตใหม่ของเราจงปลุกให้ตื่นของวิญญาณที่เพิกเฉยและนำพาให้เรามาซึ่งประกบกันของสองวิญญาณพวกเรานั้นในฐานะพี่น้องขอเรียกเจ้าสักครั้งในนามบัญญัติทั้งสิบประการทำให้ในตอนนี้พวกทหารนะฮะต่างสงสัยไม่มีทางนะพลังเวทนี่มันมหาศาลมากและเหมือนในตอนนี้ท้องฟ้านะฮะก็ได้มืดจากนั้นท้องฟ้าเนี่ยก็ได้ส่องแสงบางอย่างก็ได้มีวิญญาณบางอย่างนะฮะพุ่งตกมาจากท้องฟ้า และจากนั้นวิญญาณเนี่ยก็ได้พุ่งตกลงมาในตอนนี้หินที่ได้มีการถือมาหินนั้นนะฮะก็ได้เริ่มงอกตัวและเหมือนในตอนนี้ผู้คุ้มกันคนหนึ่งนะจะทนไม่ไหวพวกแกหยุดซะแต่แล้วเมื่อเขาได้พูดจบในตอนนี้เขาก็ได้ตายจากไปด้วยการโจมตีสุดแรงของผู้บุกรุกในตอนนี้นั้นนะฮะได้มีศัตรูถึงสองตนนั่นก็คือตนที่ได้มีการอัญเชิญมากับอีกตนหนึ่งเนี่ยคือผู้อัญเชิญและแล้ววินาทีนั้นนะฮะก็ตัดมาที่ร้านหมอยาของเฮนดิกเซนเฮนดี้ในตอนนี้เนี่ยกำลังบดยาและเขานะฮะถึงกับตกใจ บ้านะพลังเวทที่มันน่ากลัวนี่ มันควรหายไปเมื่อสิบหกปีก่อนแล้วไม่ใช่เหรอพวกมันน่ะถูกเหล่าเจ็ดบาปกำจัดไปแล้วนี่และก็ตัดภาพมาที่ผู้คุ้มกันของอาณาจักรเลียวเน็ตพวกเราเตรียมตัวซะในการต่อสู้ทหารคนนั้นได้ตายไปแล้วและแกนะผู้บุกรุกพวกแกเป็นใครกันแน่และจากนั้นเสียงของหญิงคนหนึ่งก็ได้พูดมา ผู้รับใช้แห่งเคออสเคออสเมลาคูล่าและจากนั้นอีกตนหนึ่งก็ได้พูดมา
และฉันคือเคออสกาลาน
และเสียงของเมลาคูล่าก็ได้พูดมาว่าราชาอาเธอร์ให้พวกเรายืมพลังและจากนั้นกาลานก็ได้พูดต่อว่าเพราะฉะนั้นพวกเราจะฆ่าบัญญัติสิบประการและสี่จตุรอาชาทิ้งที่นี่ซะและแล้วมังงะในตอนที่หกสิบสี่ก็ได้จบลงไปเนี่ยผมมังงะในตอนนี้บอกเลยว่าเริ่มมันแล้วนะ คุณอาจจะได้เห็นหนึ่งในเจ็ดบาปในโชว์โหดในมังงะตอนหน้าและเรามารอลุ้นกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะผมเมื่อพวกเขาเนี่ยได้กลับมาเจอกับศัตรูเก่าที่ได้มีพลังของราชาอาเธอร์คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ